ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลได้ยินชัดชัดเจนไหม
ได้ยินชัดครับ
สวัสดีค่ะน้องโอ๊ต
สวัสดีครับ ชื่อโอ๊ตนะครับ ตอนนี้เรียน Business Analytics อยู่ที่ University of Kent ครับ
ตอนนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะเรายังอยู่ที่อังกฤษอยู่บ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบเอ้ยมันเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้
ก็ยังโอเคนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ลำบากอะไรของกินก็ยังมีครบอยู่ เพื่อนที่อยู่ที่นี่ก็ มีคนตัดสินใจอยู่ที่นี่พอสมควรเหมือนกันประมาณ สี่สิบ กว่าคนได้ประมาณนี้
อืม
การใช้ชีวิตก็ก็ไม่ค่อยปกติเพราะว่าเราออกไปไหนไม่ค่อยได้ แล้วก็ในเมืองไม่ไม่ได้ไม่มีอะไรให้เปิดเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ทำมันไม่ได้ลำบากอะครับ
อืม
อืมก็ยังมีของกินปกติ มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนในข่าว อันนี้คือเมืองที่โอ๊ตอยู่นะ เมืองเมืองอื่นโอ๊ตไม่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่คิดว่าไม่ไม่น่ากลัวเหมือนกันว่าบางคนเขาก็มองว่าแบบอย่างอย่างสถิติเขาก็มีบอกว่าตัวโควิดเนี่ยไม่ได้ทำอันตรายต่อวัยรุ่นมากแบบเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างต่ำเนี่ยบางคนเขาก็โอเคพอเห็นตรงนี้แล้วเขาไม่ได้รู้สึกกลัวหรือ panic อะไรเขาก็เที่ยวปกติไปแบบพี่เขาก็ว่า ไม่รู้ติดแล้วหายแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ไม่มันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกกลัว
โอ๊ตกลัวปะ
<laughs> ไม่กลัว
ก็ว่าอืมโอเคโอ๊ตอวดรูปสิที่โอ๊ตบอกพี่ว่าคนยังใช้ชีวิตปกติแล้วแบบในซุปเปอร์มาร์เก็ตมันก็มีของอ่ะนี่นะคะทุกคนมหาลัยเห็นไหมอาหารมีปกติมากเลยอ่ะอืมเออใช่ไหมของก็เยอะเหมือนเดิมไม่ได้ขาดแคลนของกินใช่ปะ
ไม่ได้ขาดแคลนครับ ถ้ากลัวแบบกลัวไม่มีจริงๆก็ต้องตื่นเช้าหน่อย แล้วก็ลงไปก่อนที่คนอื่นเขาจะไปซื้อกันเนี่ยครับ ก็มีของแน่นอน
โอเค confirm อยู่ได้ใช่ไหมยังอยู่ได้สบาย
อยู่ได้
แล้วแบบช่วงโควิดอันนี้ได้ไปไหนมาบ้างไหม
ไม่ได้ไปไหนครับ ก็ ช่วงคือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงโควิดแล้ว งานมันก็เป็นช่วงแบบช่วงส่งงานท้ายเทอมด้วย
อืม
งานมันก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีสอบเยอะ ที่ได้ไปก็จะมีแค่ลงเมืองไปซื้อของเฉยๆครับ ไม่ได้ไปเที่ยวไหน
ดีมากตอบดีอ่ะโอ๊ตตอบดีเอออ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวจะถามเรื่องเรียนก็ จบจากไหนก็ได้อ่ะแล้วก็เรียนอะไรอยู่
ตอนป.ตรีก็เรียนอยู่มหาลัยขอนแก่นครับ วิศวะคอมพิวเตอร์ ตอนนี้เลือกมาเรียน Business Analytics อยู่ที่ University of Kent ประเทศอังกฤษนะครับ
ก่อนอื่นถามน้องโอ๊ตก่อนว่าทำไมเราถึงเลือกที่มหาวิทยาลัย Kent คะ
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าคือจริงๆเคยมาที่ Canterbury มาก่อนแล้วเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว กับทาง Mango เนี่ยแหละครับ แล้วก็รู้สึกว่าที่เมือง Canterbury มันค่อนข้างสบายสบายแบบเมืองค่อนข้างน่ารัก
อืม
อาชญากรค่อนข้างต่ำด้วยเนี่ยก่อนจะตัดสินใจมาเนี่ยก็มีการแบบศึกษาข้อมูลมาก็พบว่าแบบ Kent เนี่ยเป็นเมืองอันดับต้นๆของอังกฤษเลยที่อาชญากรต่ำมาก อืมก็เลยเลือกที่จะมา Kent ครับ
แล้วก็ทำไมถึงเลือกเรียน Business Analytics
เราเรียนวิศวะคอมมาก็จริงแต่ว่าเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบเขียนโปรแกรมเคยลองไปทำงานมาแล้วก็บอกไม่ไม่ชอบจริงๆก็เลยอยากเปลี่ยนสายมาทางสาย business เลยอะครับแล้วก็แต่ว่าแบบก็อยากให้มันมีเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนมาตอนป.ตรีด้วยบ้างก็เลยเลือกเป็นตัว บี เอ มา
Business Analytics เนี่ยที่ Kent เนี่ยเขาสอนอะไรบ้างคือเราลงเรียนวิชาอะไรบ้าง
ของโอ๊ตเนี่ยตอนเทอมแรกจะมีเรียนเป็น prescriptive decision making อันนี้จะเป็นแบบส่วนใหญ่จะเป็นพวก linear program อะครับ แล้วก็มี business statistics with R ตัวนึงจะเป็นตัว advanced spreadsheet แล้วก็ decision support system อันนี้เป็น Excel อะครับแบบ advanced ขึ้นมาหน่อย
ดูยากนะ ยากไหม
ยูอันนี้ก็ยากครับมันยากที่ตัวนี้ยากที่ตัวโปรเจกต์จบอะเรียนเป็นเขาให้ทำ วี บี เอ ก็เขียนเหมือนเหมือนเขียนโปรแกรมใน Excel อะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่จะเรียนเป็นเรื่องพวกการ forecast ครับเรื่องการแบบ predict ว่าเทรนด์จะเป็นยังไงอนาคตจะเป็นยังไงมากกว่าใช่ทุกวิชาเลยหลักๆแล้วจะจะโยงเข้าไปที่การ predict trend เนื้อหาที่เขาสอนเนี่ยเราเอาไปใช้เอาไปใช้ต่อได้ได้จริงก็อย่างที่พี่ออมบอกว่าอืมเขาเปิดมาค่อนข้างนานแล้วอาจารย์เขาก็ค่อนข้างมีประสบการณ์เยอะเหมือนกันแต่ว่าการที่มาเรียนอังกฤษเนี่ยเราต้องเข้าใจแบบวัฒนธรรมเขาด้วยมันไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆแล้วเขาจะคอยป้อนให้เราตลอดเวลาตอนแรกๆโอ๊ตมาอยู่ก็มีความรู้สึกว่าแบบอะไรวะ
คนไทยจะเรียนแบบนั่งฟังอาจารย์แต่คนอังกฤษเขาจะเรียนแบบเหมือนเด็กเป็นผู้นำในห้องมากกว่าครูจะแบบแค่แบบช่วยปะ
ใช่ครับเขาจะมี journal หรือมีอะไรก็ตามมี article ให้เราอ่านเนี่ยเราต้องพยายามอ่านมาก่อนตัวสไลด์เขาที่เขาอัปโหลดให้เนี่ยเราก็ต้องพยายามอ่านไปก่อนแล้วตอนไปเข้าเรียนส่วนใหญ่เขาจะสอนแบบค่อนข้างเร็วแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นให้เราถามมากกว่า
เออใช่การเรียนที่เมืองนอกเป็นแบบนี้แหละเด็กไทยอาจจะงงๆพี่เคยไปเรียนพี่ก็พี่งงเหมือนกันอาสิ่งที่ประทับใจหลักสูตรบวกกับมหาวิทยาลัยก็ได้ค่ะ
อาจารย์จะมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งที่เขาค่อนข้างแบบใส่ใจเด็กรู้สึกจะไม่ค่อยเหมือนอาจารย์ปอโททั่วไปโดนเลือกเขาเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยก็เขาจะมีการแบบถามเราตลอดว่าเออแบบเป็นยังไงบ้างทำถึงไหนแล้วคือค่อนข้างเอาใจใส่เราอะครับชอบชอบตรงนี้มากก็เวลามีจ็อบหรืองานอะไรเงี้ยเขาจะส่งส่งถามเด็กว่าเออมีใครสนใจไหมอะไรเงี้ยครับคือค่อนข้างค่อนข้าง take care เด็กดี
งานอันนี้หมายถึงงานอะไรอะ
หมายถึงถ้าเรียนจบแล้วเราแบบอยากต่ออยากทำงานต่อที่นี่อะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขของเขาอยู่ว่าต้องทำอะไรบ้างอาจจะต้องแบบเป็น top เป็นแบบ top สิบหรือ top สิบของชั้นเรียนอะไรประมาณนี้
แล้วมหาวิทยาลัยล่ะ
จริงๆคือมันมีผับในมหาลัยด้วยเราก็มีการแบบสังสรรค์กับเพื่อนอะไรมากขึ้นเงี้ยมันก็รู้สึกโอเคคือเราไม่ต้องแบบไปเที่ยวไกลๆแต่ว่าอันนี้มันอยู่ในมอมันทำอะไรก็สะดวกสบายแล้วแบบมอก็มีแต่สีเขียวๆไปหมดแบบคือมีกระต่ายมีเป็ดมีอะไรเงี้ยมาเดินรอบมออย่างนี้ทุกวันมันก็น่ารักดีนะ เฮ้ยแต่บอกว่ามีเพื่อนโอ๊ตมา มีเพื่อนมาหาจากจากจากซัสเซกอะมาถึงแบบมันก็เห็นกระต่ายมันก็แบบเฮ้ยมีกระต่ายขนาดนี้เลยเหรออะไรก็บอกเออใช่ ดูแบบเขา Amazing กับกระต่ายที่นี่มากนะพี่ออม
เฮ้ยที่นี่มีกระต่ายเพราะว่าตัวแบบแมสคอตมหาลัยที่แบบแจกยังเป็นกระต่ายเลยกระต่ายมันเยอะ
เยอะจริงๆแล้วก็บางบางวันตอนดึกๆอย่างเงี้ยครับจะเจอ
ใช่
fox ด้วย
หรอ
ใช่ ถ้าใครแบบ อยากมาก็แนะนำเมืองนี้เหมือนกันนะ
ใช่ไหม ชอบเหมือนกัน พี่รู้สึกว่ามหาลัยทำงานดีด้วย ก็วันนี้ขอบคุณน้องโอ๊ตมากเลยนะจ๊ะขอให้ stay safe นะจ๊ะแล้วเราเจอกันตอนนี้ที่ไปหาเรานะ <laughs> ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่
วันตอนไหนฮะครั้งที่แล้วก็ไม่เจอ
แล้วมัน busy ไงวันหนึ่งมันไป
<laughs>
Thank you มากโอ๊ตมีอะไรคุยกันใหม่เด้อ
ครับ โอเคครับบ๊ายบายครับพี่ออม
บ๊ายบายจ้า